ส
หนาว
หนาว ถ้าเย็นจะหนาว
หนาวหนาว
เมื่อคืนใครเห็นหิ่งห้อยมั่งเมื่อคืนเนี่ย
ที่เห็น
หิ่งห้อยตัวสีอะไร
วัดยิ
ที่บ้านเราไม่มีใช่ไหม
แม่กากบาทที่เลี้ยงมากบาทที่เลี้ยงมา
กากบาทผิดเหรอ ที่เลี้ยงมาเขาอยู่ในป่าเพราะเห็นมันอยู่ตรงนั้นน่ะสีเขียวตรงนั้นน่ะ ที่มันอยู่ตรงต้นไม้ใช่ไหม
สีเขียวลุงเป็นสายลุง
ใส่เลย พี่กาเข้ากางเกงแล้ว อาบน้ำเหรอ หนูทำเองได้แล้วนะ
อ่านนะตรงนี้
ไม่มีสบู่เลยสิสบู่ไม่ได้เอามา
ไม่อาซาโบ
เอาสบู่มาปะ
ไม่
เย้ย
เฮียเฮียเย็นน่ะ
หนาวเย็นเหรอ?